รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถามในสายตาของฟ้าดีกว่าเขาเซ็กซี่มา
ตายละจอร์ด
สายตาน้องก็ตอบให้ผมแล้ว
แต่ไอ้ love scene เนี่ยมันคุยกันยังไงก่อน
แปรงฟันฉีดสเปรย์ก้อนใหญ่ค่ะบางวันมีน้ำหอมด้วยค่ะ
โอ้โห
มันไหวไหมเนี่ย
จอร์ดจะทำอาหารได้ไหมเนี่ยแค่หมวกยังใส่ไม่ได้เลย
มันจะเลย ดูจากลีลาการโยนเบคอนของน้องแล้วเนี่ยให้บีบวก
ถูกต้อง
รู้สึกเสียใจอ่ะ
เธอต้องอ้อนอาจารย์หน่อยดิ
ไม่อ้อนอ่ะ
มันแบบ
สวัสดีครับผู้ชมนะฮะวันนี้กินกันปะของเรานะฮะแขกรับเชิญต้องบอกว่าเป็นหนุ่มหล่อหุ่นแซ่บนี่ควงคู่มากับสาวสวยครบเครื่องแบ๊วๆนะฮะเป็นพระเอกนางเอกดาวรุ่งของวงการนะฮะที่ต้องบอกว่าฮอตจริงๆนะฮะพบกับจอร์จ
ว้าว
เวอาร์แล้วก็ฟ้านั่นเองนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ
น้องฟ้าชื่อจริงคือ
ยงวลีค่ะ
ยงวรีแปลว่าอะไรคะ
คือคุณปู่ชื่อยงยุทธอะค่ะเขาก็เลยเอาแบบว่าชื่อคุณปู่มาตั้งแล้วก็วลีแปลว่าพรค่ะก็พรของคุณปู่อะไรอย่างเงี้ย้
โอ มีความหมาย
ค่ะ
นี่เขาให้เครดิตเลยว่าเป็นพระเอกนางเอกสุดฮอตของช่อง
อุ้ย
เขาฮอตนะครับก็ต้องให้เขาแหละ
อุ้ยเขาฮอตค่ะแหม
ใครฮอตกว่ากันอ่ะ
ต้องนาทีนี้ต้องให้จอแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเห็นไอจีเขาโพสต์รูปแต่ละรูปก็แบบนะเรตติ้งเราก็สูง
เธอไปออกกี่รายการเธอก็บอกว่าเห็นไอจีแล้วถอดเสื้อ
คนกดไลค์เป็นแสนอ่ะ ทำไมในไอจีต้องถอดเสื้อแล้วก็กางเกงต่ำๆพูดสิ
น้องแซว เท่าที่เห็นนะครับไม่อยู่ฟิตเนสก็อยู่ที่ชายทะเล
ถามในสายตาของฟ้าดีกว่าเขาเซ็กซี่มา
โอ้ยตายละจอร์ด
สายตาน้องก็ตอบให้ผมแล้ว
เขาเซ็กซี่มา
เซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่คือก็เคยแบบบอกหลายๆคนไปแล้วว่าจริงๆแล้วเขาไม่จำเป็นต้องถอดเสื้อเขาก็เป็นคนเซ็กซี่อยู่แล้วด้วยบุคลิกนิสัยท่าทางการพูดอะไรของเขาอะไร
ว่าไม่ อ๋อเหรอ
เนอะ
เงี้ยก็เป็นผู้ชายในฝันของผู้หญิงอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ดูอบอุ่นไหมหรือว่าดูร้อนแรง
เขาเป็นคนดูร้อนแรงอะในสายตาของแบบคนที่ไม่ได้แบบรู้จักเขาอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าได้รู้จักกันแล้วอะไรเงี้ยเขามีมุมอบอุ่นเยอะมาก
แต่พอรู้จัก นี่เขามองเราแบบนี้เรามองน้องฟ้าเซ็กซี่ไหมคะ
พี่โอจะชอบบอกพี่โอพุ่มกับอะจะบอกเป็นคนสายตาความดื้อความแบบมีความม้าพยศอยู่นิดนึง
พี่โอ ดื้อเงียบ
ใช่ใช่ ซึ่งแบบเป็นคนที่เป็นคนหน้าคม แล้วก็เป็นคนที่ คือจะมี type สวยกับน่ารักผมสำหรับฟ้านะครับฟ้าจัดว่าเป็นคนสวย
นี่อุ้ยฟ้า
ใช่
พี่เขินนะ
แล้วก็
<laughs> แต่เป็น คนสวยที่ตลกเหมือนกันนะ
น้องมี inner ใช่น้องมี inner ความแบบ
มีขี้เล่นเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าสวยแล้วแบบเรียบร้อยนะคะ
ครับ ใช่ไม่เรียบร้อยไม่เรียบร้อยน้องฟ้าไม่เรียบร้อยครับ
ฟ้าเป็นคนยังไงเล่า
หุยตายแล้วอ่ะ
นี่ไงแค่พูดก็ไม่เรียบร้อย
ฟ้าก็คือด้วยนิสัยของตัวเองเราฟ้าก็เป็นคนแบบว่ากระโดกกระเดกไปมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยฟ้าเป็นคนซนๆคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
เด็กๆถือว่าแก่นมา
เป็นเด็กเด็กที่แบบไม้เรียวอยู่ใกล้มือแม่ตลอดเวลาเลยอะไร
อ๋อเหรอ
ใช่
ในช่วงวัยเรียนมีเรื่องแบบเซียนๆมา
คือฟ้าต้องบอกว่าฟ้าเป็นเด็กเรียนนะฟ้าเป็นเด็กเนิร์ดเลยหนึ่งคนอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าพฤติกรรมอย่างอื่นที่อยู่กับแม่หรืออยู่กับคนในครอบครัวอะไรเงี้ยบางทีมันต้องถือไม้เรียวตลอดเพราะแบบเป็นคนชอบแกล้งคนอื่นเป็นคนแบบผู้ใหญ่เห็นแล้วผู้ใหญ่ไม่ชอบอ่ะผู้ใหญ่เห็นแล้วรู้สึกขัดหูขัดตาอะไรเงี้ยเวลาฟ้าไปอยู่บ้าน
กระโดกกระเดกนี้เหรอ
เวลาฟ้าไปอยู่บ้านคุณย่าคุณปู่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเป็นแบบว่าค่อนข้าง conservative นิดนึงอะไรเงี้ย
ก็คือผู้หญิงต้องเรียบร้อยในสายตาคุณปู่ย่า
ใช่ เขาก็จะแบบรับไม่ได้ในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยเขาก็ต้องดุต้องว่ากันอะไรเงี้ยค่ะ
แต่สุดท้ายก็โอเค
ผมว่าน้องเป็นคนตรงๆ
ใช่
หมายถึงว่าแค่รู้สึกอะไรก็พูดซึ่งแบบอาจจะได้แบบไปเรียนอเมริกามาด้วย วัฒนธรรมเมืองนอกเขามีอะไรรู้สึกอะไรเขาก็แชร์ ซึ่งถ้าสำหรับคนไทยผู้ใหญ่เขาก็อาจจะแบบดูว่าเอ้ย
ตกใจค่ะ
ตกใจใช่ว่าเฮ้ยทำไมน้องตรงจังแค่นั้นเอง
เป็น
เด็กรุ่นใหม่ไง
จริงๆไม่ได้มีอะไรไม่ได้เป็นคนน่ากลัวหรือว่าอะไรเลย
อย่างทั้งสองคนเนี่ย
คนหนึ่ง
ได้ร่วมงานกันเป็นเรื่องที่สองถูกป่ะ
ครับ
นาบีฉันจะไม่รักเธอ ถูกไหมเรื่องที่สองเรื่องแรกคือ
ไฟสิ้นเชื้อครับ
เชื้อค่ะ
อ๋อได้ดูแล้วเรื่องที่สองคือเรื่องนี้เป็นไงบ้างกับการได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็อันนี้เป็นเรื่องที่ได้กลับมาเหมือนรักกันหมายถึงว่ามาเป็นคู่แบบว่าพระนางเลยเรื่องก่อนเนี่ยเราเล่นเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไอ้ love scene เนี่ยมันคุยกันยังไงก่อนที่จะเล่น
คือเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นละครที่มันเขาเรียกว่าเป็นซีรีส์ตบจูบนิดนึงอะครับตัวละครเราก็แบบเราก็ต้องขออนุญาตน้องก่อน
ใช่
แต่คือก็คุยกันอยู่แล้วก็คือน้องก็ chill เพราะว่ามันก็คืองาน
มันคืองาน
แสดงอะไรเงี้ยครับก็โอเคทุกอย่างไม่ได้มีอะไร
ก่อน love scene พี่จอเขามาขออนุญาตเลยเหรอ
เขาก็จะขอโทษนะอะไรเงี้ยแล้วก็ยกมือ
ขอโทษนะเดี๋ยวเล่น
แล้วเขาก็จะแปรงฟันฉีดสเปรย์ปากอะไรกันแบบว่า ฟอดใหญ่อะค่ะว่าเผลอบางวันมีน้ำหอมด้วยค่ะ
โอ้โห
อ๋อจะผมบอกว่าน้องชอบน้ำหอมตัวหนึ่งมากแล้วเรามีอยู่พอดีแต่เราไม่ได้ใช้
แต่เราก็เลยปุ๊บปุ๊บไปนิดนึง
เราก็เอาตอนแรกใช้น้ำหอมตัวหนึ่งอยู่ก็สำหรับ ตัวนั้นอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนมาใช้เลยน้องๆชอบอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่
และด้วยชีวิตจริงบ้างล่ะชีวิตจริงเห็นบอกตอนนี้ก็คือสนิทกันมากขึ้นมีการปรึกษาปัญหาอะไรกันมา
มีครับมีก็เกือบทุกเรื่องเลยนะเราก็แชร์กันทุกเรื่องเลยครับ
ปรึกษาปัญหาอะไรกันคะเอาแบบกลางๆ
ๆงานเนี่ยเป็นหลักเลยค่ะ งาน ความรักบ้างอะไรเงี้ย
ความรักบ้าง
แต่ก็จะเป็น part หนูมากกว่าที่หนูปรึกษาเขาอะไรเงี้ยตัวเขาเองจะเป็นคนไม่ค่อยพูดเรื่องความรักเท่าไหร่หนูจะเป็นคน
ไม่มีไงเธอ
มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีฉัน
ทุกคนต้องมีความรัก ทุกคนต้องมีความรักแต่ว่ารักอะไร
ณจุดหนึ่งมีตอนนี้ไม่มีไง
คือเอาเป็นว่าคุณจอนเนี่ยเขาตกหลุมรักฟ้าค่ะเขาก็
เดี๋ยวก่อนใครบอกว่าเธอโกหกเนียนเธอเมื่อกี้โกหกไม่เนียน
ถึงเวลาจริงๆน้องมันทำได้นะคือจะบอกว่าเราแรกก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง น้องเป็นรุ่นน้องที่ค่ายก็ให้คำปรึกษาว่าแบบนู่นนี่ socialize เรื่องผู้ใหญ่เรื่องการทำงานแต่ว่าถ้าในฐานะนักแสดงเนี่ยน้องอ่ะเป็นรุ่นพี่ผมนะเพราะว่าน้องเริ่มมาก่อน แต่เราก็จะเรียนรู้กันแบบเรื่องการแสดงเราก็มาแบ่งมาแชร์กันส่วนเรื่องชีวิตส่วนตัวอย่างเช่นเรื่องแบบการเรียนหรือว่าปัญหาชีวิตของน้องแบบเลิกแบ่งเวลาการเรียนกับทำงานยังไงดีอะไรเงี้ยว่าคือน้องเรียนเกือบทุกอย่างครับเป็นนักแสดง เป็นนักบิน
โอ้
ตอนนี้เรียนกฎหมายแบบ
อู้ตาย
คืออายุแค่21หรือ22นะ
22 22
22แต่เรียนเยอะ
เรียนเยอะมากก็ผมก็พยายามบอกว่า เธอ ไม่ต้องเรียนหมดทุกอย่างหรอกเอาที่ชอบ
แล้วพอเขาบอกงุบเราฟังไหม
เรียนเพิ่มเลยค่ะลงเรียนเพิ่มเลย
แต่ก็ดีแล้วก็เยอะ
ก็คือเรียนเถอะเนอะถ้ามีเวลาเนอะแสดงว่าเป็นคนใฝ่เรียนเคยเข้าครัวกันไหมคะ
น้อย
หนูเคยค่ะแต่ว่าล้มเหลวอะไรเงี้ย
ก็คือล้มเหลวก็คือเรียกว่าไม่ค่อยเข้าถูกไหม
ใช่คือเรารู้สึกว่าผู้หญิงที่ทำอาหารเป็นอาหารอร่อยอะไรเงี้ยมีเสน่ห์มาก
ใช่
เราเคยเห็นครอบครัวหลายๆบ้านอย่างเงี้ยคุณแม่ที่ทำอาหารอร่อยอะลูกๆอยากจะกลับบ้านไปหา
ถูกต้อง
ใช่ก็รู้สึกว่าก็อยากหัดทำบ้างเผื่อจะแบบ เราทำให้คนที่เรารักหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ไม่รอดอะไรเงี้ย
ก็คือยังไม่ประสบความสำเร็จ
เราไม่รู้นะคะว่ามันเป็นเพราะว่าสูตรของในอินเทอร์เน็ตที่มันไม่ถูกหรือเราเองที่ทำผิดอะไรเงี้ย
พี่ว่าเรา
ว่าเรานะ
อ่ะจอสล่ะ
เข้าบ่อยครับทุกเช้า
ครัว
เกือบทุกเช้าใช่
วันนี้ขอโชว์ให้ดูลีลาหน่อยของทั้งคู่ในการทำอาหารจะเป็นเมนูอะไรต้องติดตามเดี๋ยวดูลีลาของทั้งคู่นะฮะในการทำอาหารช่วงหน้าครับผม
จอจะทำอาหารได้ไหมเนี่ยแค่หมวกยังใส่ไม่ได้เลย
เดี๋ยวพี่กินไม่ได้มันเค็ม
กลับมากินกันปะในช่วงนี้เปิดครัวให้ทั้งคู่เนี่ยได้ทำอาหารด้วยกันนะฮะซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นสูตรที่จอร์จผู้ที่มีซิกแพคเนี่ยนะฮะทำทุกเช้า
เกือบทุกเช้า
เมนูนี้มีชื่อว่าอะไรฮะ
Jose Choice ก็ได้ครับ โฮเซคือโจเซ่
ศัพท์อะไรอะลูก
คือชื่อผมชื่อจอร์จเพื่อนที่ high school เขาจะเรียกว่าโจเซ่หรือว่า
โจเซ่
เป็นภาษาแบบสเปนแบบเม็กซิกัน
เมนูชื่อโจเซ่
Choice ครับเป็นตัวเลือกของผมเอง
โอเคเพราะฉะนั้นคุณจะบอกวิธีแล้วให้น้องฟ้าเป็นคนทำ
เอาวันนี้ผมเป็น head chef เหรอครับ
Yes
โอ้โห
จอร์จมันรัดคอ
จริงเหรอ
จอร์จจะทำอาหารได้ไหมเนี่ยแค่หมวกยังใส่ไม่ได้เลย
ตอนนี้ชุดพร้อมนะฮะทั้งคู่พร้อมเริ่มเลยฮะโจเซ่ Choice
บอกก่อนว่า
นี่อะไรฮะ
เดี๋ยวนะ Steaky bacon ก็คือจะไม่ได้ใส่พวกแบบผงชูรส
โอเค
ใช่แล้วก็อันนี้น่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้เป็นไส้กรอกที่ทำจาก
เยี่ยม
lamb หรือว่า
แกะ
แกะ
ใช่แล้วก็อันนี้เป็น almond milk ครับเพราะว่าผมดื่มนม
ดีมาก healthy มาก
ดื่มนมวัวไม่ได้เพราะเป็น lactose intolerant แต่ว่าเนยอันนี้ก็เป็นgrass
อ่า
fed butter ก็เป็นเนยอะโวคาโดแล้วก็ไข่ไก่ ซึ่งจริงๆเราจะทำจริงๆไม่อย่าเรียกว่าทำอาหารเลยครับ เรียกว่าแค่แบบโยนใส่ยังได้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือตรงนี้จะทำไข่เนี่ยจะทำเป็น scramble eggs หรือว่าไข่คน
ถอดเลยก็ได้ค่ะ
ถอดเลยก็ได้ครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
วางไปลูก
head chef
คือ
ใส่คนเดียว ระหว่างนี้เราเตรียม
เบคอน
เอาเบคอนออกมาสัก2ชิ้น ยังวางไว้ก่อนเถอะ
<laughs>
คือเนี้ย
ผู้ช่วยโดนด่าจ้ะ
ไฟมันร้อนมากเราควรจะเอาออก เพราะว่าเนี่ย ถ้าแล้วแต่คนชอบถ้าชอบเหลวๆหน่อยก็ เอา
พี่ชอบเหลวๆ
โอเค มันจะดูเหลวมากเพราะว่าเนื่องจากเราใส่ เนยไปเยอะนิดนึง ซึ่งไม่เป็นไร ก็เป็นแบบ French เขาจะชอบใส่ เนยเยอะ
แล้วเวลาอยู่บ้านฟ้าช่วงโควิดอ่ะใครทำกับข้าวอ่ะ
สั่งอาหารมากินค่ะ
สั่งอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่
ที่บ้านไม่ทำกับข้าว
เริ่มอยู่ตัวแล้ว
ทำบ้างค่ะแต่ว่าฟ้าจะไม่ค่อยตื่นมาทันกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้จานไหนครับ
ก็คือ delivery เลย
ใช่
แล้วจอร์จอะจอร์จคือทำเองเหรอลูก
ผมจะทำเองแค่แบบแค่อาหารเช้าครับ
ว้าว
จอร์จอยู่คอนโด
ใช่ครับ
อยู่บ้านจ้ะอยู่คอนโดคนเดียว
อยู่คอนโดครับ
โถก็ต้องทำเองอะเนาะ
ใช่ ปกติผมก็จะตื่นมาเช้ามาปุ๊บก็ดริปกาแฟก่อนแล้วก็ดื่มกาแฟเสร็จก็จะทำอาหารเช้า
แล้วก็ทำอาหารเช้าตามสไตล์ของเรา
นี่ก็จะเป็น ตัวseasoning ก็คือเป็นมีเกลือแล้วก็พริกไทย
เช
นี่
เธอเป็นนักบินไม่ใช่เหรอ
เนื้อหมุนมี
เธอไปเรียนการบินมาไม่ใช่เหรอ
เออ
โอเคนิดนึงโอเคแล้วก็เกลือ
อ่า
เดี๋ยวพี่กี้กินไม่ได้ <laughs> มันเค็ม นี่ฮะอันนี้คือ cooking spray ก็คือไม่มีแคลอรี่
เนยต้องใส่เปล่า
ไม่ต้องครับ
ฟ้าเคยเข้าครัว
อืม
และมีประสบการณ์ทำให้ครัวนี่ไฟไหม้สุดฤทธิ์
เตา คือเหมือนตอนนั้นทำบราวนี่ค่ะแล้วก็เอาแบบว่าถาดเข้าไปในเตาอบใช่ไหมคะแล้วมันจะเป็นกระดาษแบบกระดาษ แบบว่าที่รองในถาดอะค่ะ
กระดาษไข
ใช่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 แล้วมันติดไฟในเตาอบอะค่ะ
คือพุบขึ้นมาเลยเหรอ่
ใช วันนั้นก็เลยตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ทำอีกแล้วในชีวิตนี้แบบ
อะโวคาโด สุกหรือยังเนาะ
สุก
ปึ๊บ
ไหม
โอเค
หลายคนมักจะคิดว่าจอร์จที่เป็นลูกครึ่งแต่จริงๆที่เป็นหนุ่มใต้เนอะ
ครับ ใช่ครับ
เออ
แร่งตายได้ครับแร่งตายได้สบาย
แรงใต้ทักทายหน่อยสิ
สวัสดีครับชื่อจอร์จเรอานะครับตอนนี้กำลังทำอาหารเช้าอยู่ครับ
เป็นคนจังหวัดอะไร
นครศรีธรรมราชครับ
โอ
อำเภอทุ่ง้สง
มันไหม้แล้วอะ
เอาขึ้นสิคะ
เดี๋ยวเราจัดการให้
นักเรียนมันไหม้หนูก็ต้องเอาขึ้นแล้วค่ะหนูก็ไม่ต้องรอให้มันไหม้สิคะ
ใช่ใช่ใช่
ฟ้าเรียนการบินมาเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วทำไมถึงได้มาแบบเป็นนางเอก
คนจะชอบคิดว่าเรียนการบินต้องมาเป็นนักบินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่ว่าแบบเราจะรู้สึกว่าเรียนหมอต้องไปเป็นหมอเลยอะไรเงี้ยจริงๆเขาก็เห็นว่ามีหมอหลายคนก็มาเป็นนักแสดงเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบสังคม
ก็คือเรียนอะไรก็เป็น
สังคมเราแบบเปิดโอกาสในเรื่องของอาชีพมากขึ้นอะไรเงี้ยเราสามารถเรียนในสิ่งที่เราอยากเรียนได้แต่ในขณะเดียวกันเราก็สามารถทำงานอย่างอื่นได้เหมือนกัน
แล้วใครเป็นคนแบบไปเห็นฟ้าแล้วก็จับมาเป็นนางเอก
มันเริ่มมาจากฟ้าไป cast ภาพยนตร์ก่อนค่ะคุณแผนฟ้าฟื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเล่นคู่กับพี่มาริโอเรื่องนั้นเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลังจากนั้นก็ยาวมาอะไรอย่างเงี้ย
ละคร
ใช่ค่ะ
สมมติว่าทำไมเล่นคู่กับจอสตลอดเลย
เหมือนตอนแรกเราเล่นมาเป็นพี่น้องกันก่อนครับ
ใช่เรื่องแรกเป็นพี่น้องกันก่อนคือฟ้าคิดว่าน่าจะเป็นแบบนักแสดงใหม่ของช่องทั้งคู่อะไรเงี้ยช่องเขาอยากจะให้เหมือนแบบมาเจอกันเพื่อแบบดูความเข้าขาอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอหมดเรื่องนึงไปปุ๊บก็เขาก็เลยทำอีกเรื่องนึงให้มาคู่กัน
ครับแล้วตอนนี้คือยังเรียนการบินอยู่ปะหรือว่า
เรียนอยู่ค่ะเรียน
ปีอะไรแล้วคะ
สุดท้ายแล้วค่ะ
ปีสุดท้ายแล้วจบมาแล้วยังไง
ก็ขับเป็นอดิเรกกัน
นี่ไงอดิเรกคือการขับเครื่องบินโอ้โหเก๋เว้ย
รอน้องชวนอยู่เหมือนกันครับ
เท่เหลือเกิน
ว่าแบบนี่ก็นานแล้วอยากยังไม่ได้ไป
เพื่อแบบว่าพี่เอกกี้หรือว่าคุณจอร์จเขาไม่อยากจะแบบว่าไปติดแบบเขาเรียกอะไรอะรถติดอะไรอย่างเงี้ยก็จ้างหนูไปขับเครื่องบินรับส่งได้
แต่จะบอกว่าเคยนั่งรถที่น้องขับ
เป็นไง
ครั้งหนึ่งก็
ดี
ต้องจับ แสดงว่าเป็นคนขับซิ่ง
ๆฟ้าเป็นคนไม่ค่อยระมัดระวังหมายถึงว่าไม่ค่อยแบบว่าดูแลรถอะค่ะคือแบบว่าเจอลูกระนาดก็แทนที่จะเบรกอะไรเงี้ย
ก็เหิน
ก็เหินไปเลยอะไรเงี้ย
แต่ไม่เป็นไรเพราะเครื่องบินเนี่ยไม่เจอลูกระนาดแน่นอน
ใช่ค่ะก็เนี่ยค่ะอยากจะไปรังสิตแบบเข้าเมืองอะไรเงี้ยก็บอกได้เดี๋ยวบินไปส่งแล้วหย่อนลงมา
พูดเหมือนง่ายเนี่ย
โอเคเรียบร้อยครับ
ป่า
นี่ค่ะสวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ปุ่นไม่ได้มาคนเดียว เพราะว่าปุ่นควงหนุ่มหล่อคนนี้มาด้วยหนุ่มเอิร์ธจากเพจมาสเตอร์สอง
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านนี่เลยค่ะเกี๊ยวซ่าหน้าเปิดเฟิงจูนะคะ หรือว่าเป็นเกี๊ยวซ่าหน้าเปิดที่ฮิตมาก
จริงๆแล้วเอิร์ธชอบสไตล์การตกแต่งร้านของที่นี่มากเลยครับพี่ญี่ปุ่น เพราะว่ามันแบบเหมือนอยู่ฮ่องกงเลยจริงๆ ก็สามารถสั่ง take away เพื่อกลับไปกินที่บ้านกันได้นะครับผม อีกช่องทางนั่นก็คือการสั่งผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ Shell Fuel Safe แก๊สโซฮอล์ E20 เต็มถังครับ ว่าแต่พี่ญี่ปุ่นอยากทานอะไรเพิ่มไหมครับ เดี๋ยวพาไป
แหม ดูแลสาวดีขนาดนี้ ดูแลรถจะดีขนาดไหนเนี่ย
คันนี้เห็นงี้ก็ใช้มา 4 ปีแล้วนะพี่
เอิร์ธมีวิธีดูแลรถยังไงบ้างให้ใช้ได้นาน
สิ่งที่สำคัญและเราห้ามลืมเลย นั่นก็คือการเลือกใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่มีคุณภาพและเหมาะสมกับรถยนต์ของเรานะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะเข้าไปช่วยปกป้องเครื่องยนต์ของเรานะครับผม การหมั่นตรวจเช็คสภาพรถอยู่เป็นประจำก็จะทำให้รถของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้นาน ผมจึงมั่นใจแล้วก็เลือกใช้น้ำมัน Shell Fuel Safe แก๊สโซฮอล์ E20 ครับพี่ญี่ปุ่น
แล้วก็ประหยัดไปเยอะเลยถูกไหม
ถูกต้องครับพี่ญี่ปุ่น
แบบนี้เนี่ยน้ำมัน Shell Fuel Safe แก๊สโซฮอล์ E20 จะทำให้เราใช้ได้เลยใช้ได้นานแล้วก็ใช้ได้คุ้มจริงๆ
ใช่ครับ
ตอนนี้พี่หิวละ แอบไปเห็น Shell Select
ไปพี่ไปหาอะไรทานกันดีกว่า
เรามาเล่นเกมกันไหม
ได้ครับพี่ญี่ปุ่น
ถ้าเกิดสมมติว่าเอิร์ธตอบถูก ให้เลือกอะไรก็ได้ใน Shell Select อย่างหนึ่ง
ได้ครับผมจัดมาเลยครับพี่
มาคำถามคือน้ำมัน Shell Fuel Safe แก๊สโซฮอล์ E20
ครับ
ใช้ได้กับเครื่องยนต์เบนซินปี 2010 ขึ้นไป yes หรือ no
คำตอบก็คือ no นะครับผมสามารถใช้กับรถยนต์ที่มีเครื่องยนต์เบนซินปี 2008 ขึ้นไปนะครับผมหรือว่าถ้าหากไม่มั่นใจเนี่ยสามารถตรวจสอบรุ่นรถได้ที่คู่มือรถยนต์นะครับหรือว่าสามารถสอบถามได้ที่ศูนย์บริการรถยนต์ได้เลยครับผม
ถูกต้อง แต่ว่าต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยได้ความรู้เรื่องของรถยนต์เยอะมากเลยนะ ถ้าดูแลรถดีแล้ว ช่วงนี้ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆด้วยเนาะวันนี้นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดูจากลีลาการโยนเบคอนของน้อง
ถูกต้อง
ให้ B บวกแล้วกันครับ
รู้สึกเสียใจอ่ะ
เธอต้องอ้อนอาจารย์หน่อยดิ
ไม่อ้อนอ่ะ
แต่ตัวสีชมพูนี่คืออะไร
อ๋อเป็นแตงโมปลาแห้งครับผมเป็นของหวานใช่
นี่สายคลีนจริง
คือตัวนี้จะตัวไขมันจะเยอะนิดนึงครับสำหรับคนที่ทานอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น breakfast แบบ ketogenic ได้เลยก็คือแบบไม่มีแทบไม่มี
ไม่มีแป้ง
ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลเลยครับ
ๆ รู้สึกไงบ้างน้องฟ้าเข้าครัว
ฟ้าก็ฝีมือได้อยู่เลยนะคะวันนี้
ฝีมือใครคะ
ฝีมือฟ้า
เอางี้คะแนนเต็ม 10 ให้เท่าไหร่คะ
ดูจากลีลาการโยนเบคอนของน้อง
ถูกต้อง
ให้ B บวกแล้วกันครับ
เจ็บอ่ะรู้สึกเสียใจอ่ะ
ทำไมอยาก
B บวกก็สูงมากแล้วนะ
เธออยากได้ A เหรอเธอต้องอ้อนอาจารย์หน่อยดิ
ไม่อ้อนอ่ะ
อ่ะบอกความประทับใจซึ่งกันและกันหน่อย
ค่ะ
ฟ้าประทับใจเลยพี่จอย
ก็เป็นกันเองค่ะเหมือนแบบว่าทุกครั้งที่ไปทำงานก็เหมือนได้เจอคนที่แบบเรารู้จักอยู่แล้ว เราไม่ต้องเหมือนแบบไปหาเรื่องคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเรารู้จังหวะการใช้ชีวิตกันดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอมันมีปัญหาในการทำงานอะไรเงี้ยเราก็จะมานั่งคุยกันตรงๆ มันไม่มีแบบกำแพงระหว่างเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการทำงานหรือว่าการพูดจาการปรับทัศนคติอะไรเงี้ยมันง่ายขึ้นเยอะอะไรเงี้ย
ขอบคุณมากก็รู้สึกดีใจที่ได้ทำงานกับน้องมีช่วงหนึ่งที่ผมเครียดมากๆครับในกองตอนถ่ายเรื่องนาบี น้องก็เป็นคนหนึ่งที่แบบคอยปลอบเราอะไรเงี้ยครับก็ดีใจที่แบบเหมือนได้น้องสาวแล้วก็เพื่อนมาอีกคนนึง
ถือว่าเป็นผู้ร่วมงานหรือเป็นน้องสาวอีกหนึ่งคนในวงการเนาะเดี๋ยวจะให้ชิมตรงนี้และที่สำคัญเดี๋ยวเรามีร้านนะฮะที่จะมารีวิวในรายการของเรานะฮะร้านชาบีบีเฮาส์เป็นร้านเกี่ยวกับอะไรบริหารหน้าท้องไว้เลย เพราะว่าเป็นร้านเกี่ยวกับอาหารมุสลิมค่ะ เอออ่ะชิมตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเดินตามพี่มานะคะ
ต้องมีเนื้อต้องมีไก่แน่นอน
มีค่ะนักเรียน
โอเค
ชิมค่ะ และตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับเจ้าของร้านนะฮะชาบีบีเฮาส์นะฮะคุณโป้งนะฮะสวัสดีครับคุณโป้ง
สวัสดีครับสวัสดีพี่เอกครับสวัสดีน้องจอยครับสวัสดีน้องครับ
ครับอ่ะร้านชาบีบีเฮาส์นี่เป็นร้านอาหารสไตล์ไหนฮะ
เป็นร้านอาหารไทยมุสลิมนะครับผมก็จะเอาแป้งของอินเดียมากินคู่กับแกงของไทยมุสลิมก็จะทานง่ายขึ้นแป้งเราจะมี4ชนิดครับผมมีข้าวมีโรตีมีนานมีจาปาตีครับแล้วก็มีของหวานด้วยต่างๆเลย
ของหวานของข้าวต่างๆ
ใช่มีครบหมดเลยครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะให้แนะนำแต่ละเมนูนะฮะ
ได้ครับผม
คุณโป้งแนะนำหน่อย
เริ่มจากเอาเป็นเนื้อทอดน้ำปลานะครับผมตัวนี้จะเป็นสูตรของคุณป้าข้างบ้านก็เป็นเนื้อเอาไปทอดในน้ำใส่น้ำมันครึ่งนึงใส่น้ำครึ่งนึงแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ
เวลาน้ำอยู่กับน้ำมันมันอยู่กันได้เหรอ
อยู่ได้ครับผมถ้าปริมาณที่น้ำมันเยอะแล้วเคี่ยวจนมันแห้งอะครับผมใช่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวขายดีของร้านแล้วก็จะมีแนะนำพวกขนมจีบซาลาเปาเนี่ยคือมุสลิมแท้ๆเนี่ยเขาจะกินปกติไม่ได้เพราะมันจะมีเนื้อหมูอยู่ ทางนี้เราจะเป็นเนื้อกุ้งกับเนื้อไก่ล้วนๆนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นสเต๊ะเนื้อสเต๊ะไก่นะครับผมแล้วก็เป็นโรตีเป็น dip set อันนี้149 บาทก็จะได้ตามนี้โรตี4แผ่น dipping 4อย่างประมาณนี้ครับผมแล้วก็นี่เป็นเซตหนึ่ง
ครับ
อันนี้ขายดีสุดของร้านก็คือเป็นเหมือนเป็นโต๊ะมุสลิมอะครับก็คือมีข้าวมีสลัดมีของทอดแล้วก็มีแกงต่างๆให้เลือกได้แล้วแต่เราเลือกเลย
ตัวสีชมพูนี่คืออะไร
อ๋อเป็นแตงโมปลาแห้งครับผมเป็นของหวานใช่กินคู่กันได้แล้วก็มีตัวแป้งตรงนู้นจะเป็นแป้งพาราทานะครับผม
เห็นแป้งแต่ละอย่างสีแตกต่างกันหมดเลย
ใช่อันนั้นมี4รสชาตินะครับมีใบเตย original แล้วก็อัญชันแล้วก็ charcoal ครับผมแล้วก็เป็นแผ่นสีขาวนี่จะเป็นแป้งนานครับ
ครับ
แล้วก็อันสีน้ำตาลจะเป็นแป้งจาปาตีครับผม
อันนี้
เป็นมัตตบะไส้ไก่ครับผม
อ๋อแล้วนี่คือ
อันนี้เป็นมัสมั่นเนื้อมัสมั่นไก่แล้วก็ซุปเนื้อครับผมแล้วก็สลัดแขกสุดท้าย
ร้านนี้ต้องบอกว่าได้ผลกระทบด้วยจากโควิด -19
โดนครับโดนร้านอาหารโดนอยู่แล้วครับผมก็รอบแรกผมก็ผ่านมาได้โดยการไปเปิดใน Market Place ครับผมเหมือนของจุฬาก็จะมีจุฬา Market Place ใช่ไหมครับ
ครับ
ของธรรมศาสตร์ก็มีธรรมศาสตร์และการฝากร้านครับผมก็ไปเปิดในนั้นก็ได้รับการตอบรับอย่างดีครับผมมีคนแบบสั่งออเดอร์แล้วผมก็ไปแจกตามที่ต่างๆแล้วก็ตอนนี้เราก็ออกผลิตภัณฑ์แช่แข็งมาบางส่วนนะครับผมเพื่อจะได้ส่งทั่วประเทศได้จะมีเนื้อทอดน้ำปลานะครับผมก็มีพาราทาแช่แข็งโรตีแช่แข็งครับผมมีได้สี่
ถามหน่อยได้ไหมครับว่าตัวร้านตั้งอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ข้างมหาลัยจอร์จเลยครับ <laughs> อยู่จุฬาใช่ใช่ใช่ร้านอยู่ตรงสวนหลวงสแควร์ครับแต่ร้านเราจะอยู่ตรงสวนสแควร์เปิดมา4 ปีแล้วครับผมแล้วก็มีสาขาหนึ่งเป็นสาขาเหม่งจ๋ายอยู่ตรงประชาอุทิศ23ครับผม
เห็นมีน้ำด้วย
ใช่ตัวนี้ชาเราเรียกว่าชื่อเล่นเราชาตาตั้ง <laughs> ใช่กิน
คาเฟอีนต้องสูงมากนะ
กินวันนี้กินวันนี้พรุ่งนี้ครับ
<laughs>
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ก็นี่เป็นชาแอปเปิลจะไปกินแบบใสๆเบาๆแบบไม่แรงแล้วอันนี้กิน
ฟังแล้วน่ากินจัง
อันนี้สวยๆแต่ผู้หญิงเลยครับ
บอกกับน้องฟ้าค่ะ อันนี้ก็สั่ง Delivery เหมือนกัน
ได้ครับผมมีเป็นขวดกับมีเป็นแก้วครับแต่แนะนำเป็นขวดจะสะดวกกว่า
มีแผนรับมือโควิดในระลอกนี้ยังไงบ้าง
รอบนี้เป็นรอบที่ 3 แล้วทางร้านเราก็เริ่มจะทำ on tour เราเรียกว่าชาบีบี on tour ครับผมแต่รอบนี้ผม on tour ในหมู่บ้านเอา ก็หาหมู่บ้านเพื่อนที่เป็นแบบหมู่บ้านใหญ่ๆครับ300 หลัง 400 หลังอย่างเงี้ยแล้วเราก็เข้าไปโพสต์ในจะมีกลุ่มในหมู่บ้านนะครับแล้วก็จะเข้าไปโพสต์ว่าเรานี้เรามีอาหารจะมาส่งนะ หลังไหนอยากสนใจไหมจะไม่ต้องออกมาเจอข้างนอกด้วยแล้วเราก็ไปส่งที่บ้านได้ประมาณนี้
ดีเนอะ
เป็นไอเดียที่ดีมาก
เป็นไอเดียที่ดีนะเพราะฉะนั้นยุคนี้เนี่ยคือทำเถอะ
ต้องปรับตัว
ต้องปรับตัว
ใช่ต้องเอาตัวให้รอดครับ
แต่ปรับตัวแล้วก็ต้องปลอดภัยด้วย
ต้องครับ
นะฮะอยากจะฝากอะไรถึงหลายๆคนไหมครับ
ก็ตอนนี้ที่ร้านเราก็มีเปิดร้าน Delivery ได้นะครับผมมีแอปพลิเคชันต่างๆจริงๆแนะนำโรบินฮูดจะถูกสุดนะครับแล้วค่าอาหารลด 10% ด้วยครับผมแต่ก็มี Grab มี LINE MAN ด้วยครับแล้วก็มี Gojek ด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
วันนี้น้องฟ้ากับจอร์จอยากฝากผลงานอะไรไหมคะ
ก็ฝากขอบคุณแฟนละครซีรีส์ทุกคนแล้วกันครับที่คอยเชียร์พวกเราแล้วก็ ยังไงก็ฝากละซีรีส์น้องซีรีส์น้องต่อเลย
คือ นาบีจบปุ๊บละครใหม่ฟ้าก็ on ต่อเลยค่ะวันจันทร์อังคาร สองทุ่มครึ่ง นะคะเธอเขาเงาแค้นค่ะก็พี่คริสพิรวัตรเนาะเล่นกับพี่อ้อมพิยดาค่ะก็รอติดตามได้ค่ะ
ก็คือน้องฟ้าก็เล่นด้วย
ใช่ค่ะ
ติดตามนะฮะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ผู้ชมครับก็สามารถชมรายการย้อนหลังของเราได้นะฮะคลิปเบื้องหลังนะครับใน Facebook IG TikTok Twitter อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe นะฮะใน YouTube T-REC Channel ด้วยนะฮะวันนี้รายการเราหมดเวลาแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันเสาร์ 10:30 น.วันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปชิมกัน
ขอบคุณครับ
ก่อนจากการทางรายการขอให้ทุกคนอดทนดูแลตัวเองสู้และฝ่าวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันนะคะและขอขอบคุณบริษัทดีไฮจีนิกประเทศไทยจำกัดที่มาดูแลฉีดพ่นฆ่าเชื้อโรคทั้งก่อนถ่ายทำและหลังถ่ายทำรายการวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ในสถานการณ์ตอนนี้นะครับโควิด -19 ก็กำลังระบาดอย่างหนักมากยังไงก็ฝากทุกคนนะครับดูแลตัวเองนะครับการอย่าตกแล้วก็ที่สำคัญคือดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
ค่ะก็อย่างวันนี้เราก็ใส่หน้ากาก2ชั้นนะคะก็คือเริ่มเพิ่มมาตรการให้ตัวเองมากขึ้นอย่างเช่นแต่ก่อนใส่แค่ชั้นเดียววันนี้ใส่2ชั้นใครที่มี N95 อะไรอย่างเงี้ยก็จะเลือกใส่ในลักษณะนั้นไปนะคะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครที่สามารถเลี่ยงผู้คนได้ก็เลี่ยงเอาค่ะอยู่บ้านก็ดูรายการกินกันปะด้วยนะคะ
ครับติดตามด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับบ๊ายบาย